สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้แพรอยู่ที่คาเฟ่สำหรับสายคริปโตสาย NFT ค่ะ ที่ชื่อว่า Sobta Cafe จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ เข้ามาก็จะเจอน้อง metawarden ตัวแรกเลยค่ะ Sobta Cafe นะคะ น่ารักมากๆเลย เป็น NFT ของเมืองไทยนะคะโอ้เราก็จะเห็นว่าภายในร้านนะคะ ประดับด้วยตัว NFT หลาย community เลยนะคะ แต่ว่าหลักๆจะเป็นตัวของตัว metawarden ตรงนี้ค่ะ โอ้ตอนนี้แพรก็ได้น้ำแล้วค่ะ สั่งไว้พอดีค่ะ โอ้เพิ่งเห็นนะคะว่าแก้วน้ำมีตัว metawarden แบบนี้ด้วยค่ะ น่ารักไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้แพรสั่งนะคะเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ที่จริงนอกจากเครื่องดื่มแล้วทางร้านยังมีขนมอีกนะคะ เต็มเลยโอ้น่ากินมากๆเลยค่ะ ที่นี่พิเศษนะคะ เพราะว่าจ่ายเงินค่าน้ำนะคะ หรือว่าค่าขนมเนี่ยด้วยการสแกนจ่ายเงินธรรมดาก็ได้ หรือว่าสแกนจ่ายด้วยเหรียญคริปโตก็ได้นะคะ เพียงผ่านแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะ Binance กับ Payd นะคะเหรียญคริปโตที่ใช้จ่ายเงินได้ก็อย่างเช่นเหรียญ Bitcoin เหรียญ Ethereum เป็นต้นค่ะ คาเฟ่นี้ประกอบด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้นเลยนะคะ ชั้น 1 ชั้น 2สำหรับคนที่มานั่งกินกาแฟนั่งทำงานสบายๆนะคะ ก็นั่งชั้น 1 ชั้น 2 ได้เลย ส่วนชั้น 4 เป็น co-working space นะคะสำหรับเช่าทำงาน มีพื้นที่ทั้งหมด 15-20 ที่นั่งเลยนะคะ แต่พิเศษมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของตัว metawarden รวมถึง partner อื่นๆในที่นี้นะคะ สามารถมาใช้พื้นที่ชั้น 4 ได้ฟรีเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านคาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อว่าคุณแมนนะคะ สวัสดีค่ะคุณแมน
คาเฟ่ครับเราแค่อยากทำธุรกิจกับเพื่อนเนาะเราคิดว่าพนักงานประจำมันไม่ตอบโจทย์เราอยากมีธุรกิจของตัวเองเราก็เลยมีการตั้งร้านกาแฟขึ้นมาแต่จริงๆครับเราเพิ่งเอา NFT มาประยุกต์ใช้ทางการตลาดเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานี้เอง ปกติเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วเพราะว่าร้านเราก็เลือกทำเลก็ค่อนข้างดีแต่ว่าทาง NFT อะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดใหม่ๆของเราเพราะว่า NFT พวกนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ยึดโยงให้แต่ละคนอะเปิดใจเข้าหากันบางคนไม่เคยมากินร้านผมแต่เมื่อรู้ว่าผมเนี่ยอยู่ community เดียวกับเขาเขาเลือกที่จะเปลี่ยนจากร้านประจำร้านเดิมเดินมาหาผมที่ร้านแล้วก็มาใช้บริการผมแล้วก็ไม่กลับไปร้านเดิมอีกเลย
ที่จริงแล้วที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์รวม community ของชุมชน metawarden ด้วย สามารถมาจัดสัมมนาออนไลน์พูดคุยกันในชั้น 4 ได้
อย่างที่ผมบอกครับคือพอเราเอาตัว metawarden มาใช้ทางการตลาดนะครับแล้วผมคิดว่าพอเราได้สัมผัสกับคนในชุมชนเราคิดว่าคือทุกคนเป็นคนน่ารักทุกคนเนี่ยสามารถช่วยผลักดันในสิ่งที่ตัวเองทำได้ไม่ว่าจะเป็นผลักดัน metawarden หรือผลักดันธุรกิจของแต่ละคนเหมือนที่ Sobta Cafe ได้มาทางเรื่อง Brand Awareness ซึ่งเราก็เลยมีการตอบแทนให้กับชุมชนเนี่ยตามกำลังที่เราทำได้เช่นเราก็มีการเอาตัวน้องเนี่ยมาใช้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์หรือมีการเอาตัวน้องเนี่ยมาทำอยู่ในแก้วหรือที่ระลึกต่างๆที่ร้านมีรวมถึงเรามีห้องประชุมขนาด 20 ที่นั่งอยู่ที่ชั้น 4 เราก็สามารถให้ community เนี่ยมาจัด meeting จัดประชุมหรือเล่นบอร์ดเกมกันได้โดยที่เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยแค่อุดหนุนน้ำดื่มเราก็พออย่างวันนี้เราก็มีจัดอยู่ครับผม ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะชุมชนเราค่อนข้างใหญ่เพราะนั้นอ่ะความต้องการมันหลากหลายครับเราก็เลยมีการทำตัว survey ผ่าน Google Form ขึ้นมาว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการอย่างไร อย่างวันนี้ครับแล้วก็มีการจัดสัมมนาเรื่องการนำ NFT มาประยุกต์ใช้ หรือว่าแนวทางการทำ NFT ว่าถ้าเกิดคุณจะทำ NFT สักชิ้นเนี่ยคุณมีแนวคิดอย่างไร แล้วก็นอกจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องการ trading เรื่องแนวคิดจิตวิทยาทางการลงทุน survey มาแล้วก็พยายามจะจัดให้ตอบสนองความต้องการของ community มากที่สุด หนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากมาครับก็คือเป็นการเล่นบอร์ดเกม เราก็ได้มีการจัดสถานที่ให้เล่นบอร์ดเกมเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้4 โมงเย็นเราจะมีการเล่นยาวๆเลยเพราะว่าคือถ้าเล่นบอร์ดเกมเราจะต้องสังเกตครับว่าคือถ้าเกิดคุณไปเล่นในคอนโดไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเสียงมันดังแล้วคนเยอะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดคุณจะไปร้านบอร์ดเกมก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงแต่คนใน commu เราอะครับตัวบอร์ดเกมเก็บอยู่ที่บ้านเก็บอยู่ที่คอนโดอยู่แล้วแค่ไม่ถูกเอามาเล่นงั้นคุณก็แค่หอบมาเล่นที่สบตาจบ เป็นจำนวนคนเราอาจจะตอบได้ไม่ชัดเพราะว่าหลายคนก็ในเมื่อรักน้องเราก็ถือมากกว่า1ตัวเนาะแต่ตอนนี้ครับ holder ทั้งหมดของ metawarden อยู่ที่ประมาณเกิน 1,600 wallet ไปละ
อย่างร้านสบตาเองนี่คือมีน้อง3ตัวนี้ไหมคะ
ก็จริงๆมันมีทั้งของผมทั้งของหุ้นส่วนด้วยครับก็มีมากกว่านี้แหละแต่ก็ไม่บอกแล้วกัน
อุบเป็นความลับด้วยค่ะ
จริงๆ ตอนนี้ครับทางตัวเว็บไซต์ของทาง warden.finance เองครับก็คือสามารถซื้อขายใน Warden Swap ได้เลยนะครับก็ราคาตอนนี้ลงมาตามตลาดเนาะถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่สัก 2.5 BNB เป็นเงินไทยก็สัก 25,000 บาทกลมๆนะครับ
โอเคค่ะ น่าสนใจแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแพรถามนอกรอบนะคะ ว่าแบบยังไงซื้อยังไงนะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ
ก็เรื่องแรกก็อยากฝากร้านสบตาคาเฟ่นะครับก็ปัจจุบันมี2สาขานะครับสาขาแรกก็เป็นที่เรานั่งคุยกันอยู่ปัจจุบันนะครับอยู่ตรงสะพานใหม่นะครับอยู่ตรง BTS สายหยุดถ้าเกิดมาตาม BTS ก็ลงสายหยุดทางออก4ได้เลยส่วนอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆ MRT บางขุนนนท์อยู่ตรงปิ่นเกล้านะครับชื่ออาคารอัฐบูรณ์ก็ไปอุดหนุนกันได้
มากันนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ เครื่องดื่มก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
ก็จริงๆครับคือถ้าเกิดเราเป็นคนตัวเล็กครับเราอาจจะเสียเปรียบคนตัวใหญ่ในแง่ของเรื่องเงินทุนหรือด้านการตลาดนะครับแต่ผมเชื่อว่าคือ NFT มันเป็นสิ่งใหม่จริงๆซึ่งถ้าเกิดคุณเอา NFT มาใช้สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ customer engagement เพราะ NFT อะครับมันเหมือนเป็นการสร้างคนที่เป็นแก๊งเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็สามารถเข้ามา support กันได้ซึ่งสิ่งที่สบตาได้ครับเราเนี่ยอาจจะไม่มีเงินทุนในการขยายสาขาแต่ผมเชื่อว่าทุกวันนี้ครับในวงการ NFT หรือในกลุ่ม community ของ metawarden เองผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักสบตาเมื่อสบตาขยายสาขาไปที่ไหนผมเชื่อว่าจะมีแรงกลุ่มนี้ครับ support ครับผม
ดีมากๆเลยนะคะ ก็เอาไปพิจารณาในการทำธุรกิจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้แพรกับคุณแมนนะคะ ก็อยู่ที่ชั้น 4 ตรงส่วนของ co-working space แล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณแมนช่วยเล่าให้พวกเราฟังก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่กำลังพูดเรื่องอะไรคะ
วันนี้ครับก็มีเสวนาในเรื่องแนวคิดการทำ NFT แล้วก็การต่อยอดจาก NFT นะครับนอกจากมีคนใน community ของ metawarden พูดให้ฟังแล้วเราก็ยังมีแขกรับเชิญจาก community ภายนอกซึ่งเป็นศิลปินไทยเหมือนกันที่เรามองว่าเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็โปรเจกต์น่าสนใจก็เอามาร่วมกันแชร์ให้ community ฟังนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แพรอยู่กับ speaker ทั้ง 3 ท่านนะคะ คือคุณไตเติ้ลคุณฝ้าย แล้วก็คุณขานนะคะ เดี๋ยวแพรจะให้ speaker ทั้ง 3 ท่านนะคะ ช่วยเล่าคร่าวๆว่าวันนี้มาพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณไตเติ้ลมาพูดเรื่องอะไรคะ
อ๋อวันนี้มาพูดเรื่องการมองโปรเจกต์ NFT นะแบบมุมกลับ จริงๆ คือโปรเจกต์ผมมาชื่อ Flipped Face เป็นใบหน้าที่หัวกลับ แล้วก็เลยมาชวนคนมองโลกนี้แบบมุมกลับกันดูบ้างครับ
โปรเจกต์คุณไตเติ้ลที่บอกนี่คือเราสามารถไปดูได้ที่ไหนคะ
Flipped Face อยู่บน Near Protocol อะครับ Marketplace คือ Paras ครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใน Paras แล้วก็ search ว่า Flipped Face ได้นะครับ แล้วก็น่าจะเห็นครับผม
ค่ะ
มัน
ซึ่งคุณไตเติ้ลเองก็อยู่ในสังคม metawarden อยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาแชร์ความรู้ให้กับสังคม
ใช่
metawarden กัน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ พูดเรื่องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ก็ของฝ้ายอะค่ะเป็นคอโดบุสึค่ะ ซึ่งคอโดบุสึของเราอะค่ะยังเป็นคอที่เล็กๆ ที่กำลังจะพยายามจะเติบโตขึ้นมาค่ะอีกขั้น ก็วันนี้ค่ะได้รับโอกาสจากทางคอมมู metawarden นะคะได้มาพูดคุยในเรื่องของการที่เราเป็นคนตัวเล็กอะค่ะ เราจะสามารถพัฒนาโปรเจกต์ของเราอะให้มันเติบโตขึ้นไปได้ยังไงในส่วนที่เราสามารถทำได้
ซึ่งคุณฝ้ายก็บอกแพนนอกรอบเมื่อกี้นะคะว่าก็กำลังเล็งๆในสังคม metawarden อยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุณฝ้ายตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี metawarden
เพราะว่าจริงๆอะค่ะในส่วนของ metawarden นะคะคือฝ้ายกับแน็กอะก็คือแบบว่าสนใจมานานแล้ว ด้วยความที่ฝ้ายรู้สึกว่า commu metawarden อะเป็น commu ที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก เด่นในเรื่องของ community การช่วยเหลือการมีอะไรอะแชร์กัน ซึ่งเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของตรงนี้เหมือนกัน
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็สวัสดีครับ ผมเป็น moderator ให้กับ My Eye นะครับ ก็หน้าตาเนี่ยจะเป็นน้องตาโบแบบนี้นะครับผมงานของเราก็อยู่บน Paras วันนี้สิ่งที่จะมาแชร์กันก็คือมุมมองของ moderator ที่รับผิดชอบในการดีลเรื่องของ partner แล้วก็ Business Model ก็อยากจะแชร์ว่าในฐานะที่ทำ moderator ตรงส่วนนี้เนี่ยเรามีวิธีในการดีล partner ยังไงแล้วมี step อย่างไรบ้างก็จะมาแชร์กันครับผม
ขอบคุณ speaker ทั้ง 3 ท่านมากๆนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในการสัมมนาในวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้แพรก็อยู่กับคุณไมค์นะคะ Community Manager ของ Meta Warden นะคะ ให้คุณไมค์เนี่ยช่วยเล่าโครงการ Meta Warden ก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยค่ะสำหรับโปรเจกต์ Meta Warden นะคะ เป็น NFT ทั้ง 3,000 ตัวบน Collection BSC ค่ะ Collection ที่ 2 บน Ethereum ด้วยค่ะ ซึ่งเป้าหมายของโปรเจกต์เราเนี่ย คือการเป็นไลฟ์สไตล์บนโลก Metaverse ใน Community อะค่ะ จะมี culture ก็คือ bottom up ค่ะ เราจะส่งเสริมคนใน Community ให้ทุกคนมีโอกาส แล้วก็สร้างนวัตกรรมไปด้วยกันค่ะ ถ้าเกิดอยาก join step แรกเลยก็ community ของเราเนี่ยมีการจัดอีเวนท์ที่ร้านสบตาหรือว่าหลาย ๆ ที่เลยมาจอยกันได้ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดใน Line Open Chat หรือว่า Discord ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากมา engage มากขึ้นเนี่ย เราจะมีสิทธิพิเศษให้ไม่ว่าจะเป็นชาวเด่นพบหมอได้คุยกับหมอแบบ Exclusive เลย แล้วก็ได้ปรึกษากันแบบใน Discord ด้วยค่ะ ถ้าเกิดสนใจก็เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ wardenswap.com กดไปที่ NFT ค่ะ แล้วก็จะมีหน้า Marketplace ด้วย ก็เลือกซื้อน้องเด่นได้เลยค่ะ ก็อยากจะฝาก metawarden นะคะ เพราะว่า metawarden NFT เนี่ยเป็นหนึ่งใน NFT ไม่กี่โปรเจกต์ของประเทศไทยที่เป็นอันดับต้นๆ มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์นักร้องแรปเปอร์อยู่ในโปรเจกต์เราด้วย แล้วก็ขายหมดภายใน 4 นาที มีคนใน community ที่แข็งแกร่งมากๆเลยค่ะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ Discord ของเราก็ได้นะคะ หรือว่าลองมาจอยอีเวนต์ต่างๆเนาะ เพราะว่าเราก็จะทำกิจกรรมแล้วก็มุ่งมั่นจริงๆให้ทุกคนน่ะได้นำ NFT ไปต่อยอดในทุกธุรกิจ
ใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดตามที่คุณไม้ได้บอกไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณไม้มากๆเลยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ